นี่ต่อรถขบวนนะต่อรถนำนะ
เดี๋ยวออกไปแล้วก็ออกไป เดี๋ยวมีรถสว่างมาอีกนะ สว่างมาอีกเยอะปล่อยถ่ายวิดีโอปล่อยแถวยาวเลยอ่ะ จริงแต่สามไม่ใช่ไปก็ พี่อ้อมไปเลยเพราะไอ้หัวใจหลักที่เราจะคุมไปเนี่ยคือเนี่ยประตูเนี้ย
มีคัน
ยาว รถกู้ภัยเกินแล้วเดี๋ยวพวก
ไปกันนะเดินทางปลอดภัย ออกหน้ารถไปเลย
ครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับอุทกภัยจากน้ำท่วมที่จังหวัดสกลนครมีอะไรบ้างครับวันนี้
ครับก็เตรียมเครื่องจักรไปนะครับ มีพร้อมเครื่องจักรพร้อมเรือ มีเรือจำนวน8ลำเรือแล้วก็พร้อมเครื่อง จำนวน8เครื่องนะครับ แล้วก็มีรถผลิตน้ำจำนวน1คัน มี อุปกรณ์ในการช่วยผู้ประสบภัยไปด้วยนะครับโดยทั้งนี้ไปมีบุคลากรจะไปทั้งหมดประมาณ20กว่าคนนะครับ เกือบ30 คน โดยมีผมเป็นหัวหน้าชุด โดยมีทางได้รับมอบหมายจากท่านนายกทรงยศเทียนทองนะครับ ให้ไปล่วงหน้าแล้วท่านนายกจะตามไปอีกครั้งหนึ่ง โดยในส่วนนี้ เราได้ประสานกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด สกลนครไว้แล้วนะครับ จะให้ไปถึงประมาณช่วงเช้าที่นู่นจะเข้าดำเนินการได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ ท่านรองครับ ขบวนชุดนี้คาดว่าจะไปถึงประมาณกี่โมงครับท่านรองครับ
คิดว่าจะถึง ประมาณตี 5นะครับเศษๆนะฮะ
จำนวนของที่เราไปช่วยเหลือชาวสกลนี่อะไรบ้างครับ
ก็จะมีเรือ8 ลำ นะครับ แล้วก็ เครื่องปั่นไฟฟ้าแล้วก็รถ พร้อมทั้ง หน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ร่วมขบวนการ
ประมาณ ครับ
ไปทั้งหมด 26 นาย แล้วก็มีรถผลิตน้ำที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เป็นความจำเป็นของพี่น้องชาวสกลนคร
ครับ
นะครับ ที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ นะฮะ
ขอบคุณครับ
คืนนี้เราติดไปเลยนะ